อ่าก็สำบายดีเนาะมื้อนี้จะพามาเบิ่งเนาะ MacBook O S สองพันสิบเก้า ที่ว่าแป้นพิมพ์นี่แป้นพิมพ์มันเสียเนาะซึ่งว่า MacBook ตัวนี้จะติด password เนาะบ่สามารถกดเข้าไปได้เนื่องจากว่าแป้นพิมพ์มันเสียเนาะจะมาเบิ่งวิธีแก้ไขว่าจะเฮ็ดแนวใดเนาะเบิ่งเนาะบ่อนนี้เขาจะให้ใส่รหัสผ่านแต่ว่าแป้นพิมพ์นี่มันกดได้บางปุ่มเนาะบางปุ่มก็กดบ่ได้เนาะมาเบิ่งก่อนอื่นหมดก็กดเข้าบ่อนนี้เนาะมาการเข้าถึงจากนั้นก็เลื่อนเมาส์ลงมาเนาะสังเกตบ่อนนี้เนาะทำอิฐมันจะบ่ติ๊กนะครับติ๊กแป้นพิมพ์บนหน้าจอเนาะจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านลองเบิ่งว่าสิเข้าไปได้บ่อ่าจากนั้นก็จะเข้าได้แล้วเนาะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ว่าสามารถแก้ไขเบื้องต้นให้สามารถเข้าใช้งานได้เนาะเป็น MacBook O S สองพันสิบเก้า เนาะตัวนี้เนาะเข้าได้สังเกตที่จะเข้าได้ปกติเนาะจะเข้าไปอุปกรณ์สังเกตเนาะจะเข้าได้บ่ที่เก็บข้อมูลจะเข้าได้ปกติเนาะจะมีภาพวิดีโอเนี่ยอ่าเนาะก็มีจบส่ำนี้เนาะขอขอบใจ